สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Knot ที่ Trips in My Memory นะคะ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่ Toys in My Memory นะคะ เราจะพาทุกคนไปงาน Art Collectibles Festival 2024 หรือ ACF 2024 ค่ะ ที่ Central ลาดพร้าวนะคะ ที่ BCC Hall ชั้น 5 ค่ะ ตามไปชมกันได้เลยนะคะ และตอนท้ายของคลิปห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือ เราจะแอบ glimpse ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเราได้อะไรมาจากการสุ่มของในงานนี้ค่ะ
อันถูกปะที่ได้ Kimmon 400ได้ไปแล้ว โอเค เราลองดูนะคะ เราได้ตัวนี้ หานะคะ
อ้าวก็คือตัวนี้
ลุ้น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  Oh yeah, because it have the this one.
ก่อนจะไปชมคลิปเต็ม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Art Collectible Festival 2024 ค่ะ วันนี้นะคะเรามาในฐานะสื่อมวลชนเนาะจะพาทุกคนไปชมนะคะว่างานนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อเราไปถึงชั้น 5 BCC Hall นะคะ เราก็ไปลงทะเบียน จริงๆเราลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียนเพื่อรับ wristband นะคะ แล้วเขาก็จะให้สติกเกอร์มา 1 อัน แล้วเขียนว่าเราเป็นสื่อนะคะ ก็เข้ามาเพื่อจะเรียกว่ารายงานเนาะพาทุกคนมาชมแล้วกันค่ะว่ามีอะไรบ้างในงานนี้นะคะ งานนี้ส่วนใหญ่ถ้าจากที่เห็นในรอบนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่เลยจะเป็นบูธที่มา art toy ต่างๆ ที่เป็นลักษณะของตัวตุ๊กตานะคะ นิ่มๆ เป็น keyring เป็นพวงกุญแจสำหรับห้อยกระเป๋านะคะ อะไรแบบนี้เนาะเป็นตัวนิ่มๆ แล้วหน้าก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ลักษณะค่อนข้างคล้ายคลึงกันแต่ดีไซน์จะไม่เหมือนกันลักษณะของตัวหรือ character ก็จะแล้วแต่ไปตามแบรนด์หรือดีไซน์ต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็จะมีอย่างที่เห็นตรงนี้เป็นดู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 ชูการ์นะคะโดโดชูการ์เนาะแล้วก็จะมีโบบันนี่นะคะ มี Kimmon นะเราเดินผ่านมาแล้วนะคะ แล้วเนี่ยค่ะทุกบูธก็จะมีสินค้าที่เป็น Limited Edition สำหรับงาน ACF ไทยเท่านั้นนะคะ ที่ก็จะมีวิธีการรับของนะคะ ว่าได้อะไรต้องสแกน QR code แต่ละบูธจะมีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่ก็จะมี Limited Edition ที่เราสามารถซื้อได้หาได้เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ เราก็ต้องเอาเรียกว่าบัตร VIP นะคะ มาซื้อหรือเป็นไปตาม condition ต่างๆของแล้วแต่บูธนะคะ มันจะมีกติกาในการซื้อที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ บางที่ก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ มีเป็นตัวที่เป็นเรซินบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ว่า Art Toy ตัวนั้นเขาดีไซน์ออกมาอย่างไร แต่ส่วนใหญ่ณวันนี้ค่ะ ในงานนี้จะมีลักษณะของ Fluffy Toy เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวที่เป็นนิ่มๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวที่เป็นเรซินจะอยู่ในตู้เนาะ เพราะมันมีความสามารถในการแตกได้เสียหายได้นะคะ และส่วนใหญ่ที่มาในงานจะเป็นกล่องสุ่มนะคะ นี่ค่ะ ทุกตัวสุ่มได้ในราคาที่ไม่แพงนะ 300 500 นะคะ 700 1,000 นะคะ ก็กล่องจุ่มเหล่านี้นะคะ และที่บูธส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาจากประเทศจีนนะคะ ก็แต่ทุกคนทุกบูธจะมีไม่คนพูดไทยได้ก็จะมีล่ามให้นะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อขายไม่ยากค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือรับเอาเงินมานะคะ ส่วนใหญ่ใช้เงินสดนะคะ เพราะเขาเป็นคนต่างชาตินะคะ ตัว Twig Toy ก็ Twig Toy ก็น่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโมโกนะคะ คล้ายๆอะไรนะ Sesame Street เนาะตัวนี้ค่ะ ถ้าใครนึกถึงกันได้นะคะ Meta Boy นะคะ Melta Boy Melt ที่แปลว่าละลายนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์บ้างนะ แต่ลักษณะของการดีไซน์แบบเนี้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับงานนี้นะคะ นี่ใกล้ถึงแล้วอีกบูธหนึ่งที่ต้องบอกว่าทุกคนมาต้องเขามันมีเป็นความชอบเนาะเป็นของมงคลแล้วกันนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะเป็น art toy มงคลด้วยก็ได้ค่ะ นี่คือพวงกุญแจค่ะอามิโฟโตโฟนะคะ เหมือนอามิตาพุทธเนี่ยค่ะอามิโตโฟ ซึ่งเป็นรูปพระนะคะ พระพุทธเจ้าเนาะ Buddhist Buddha นะคะ แล้วก็ทำออกมาในรูปแบบของ art toy ที่มีทั้งที่เป็นเรซินแล้วก็เป็นกล่องจุ่มก็คือเป็นพวงกุญแจนะคะ ซึ่งตอนท้ายคลิปเราได้มา1ตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้อะไรมานะคะ นี่เนี่ยค่ะทรายของเขาก็คือมี money มี เงินนะคะ เป็นเขา เรียกว่า เป็นคำอวยพรนะคะ ในการที่เราหมู่หรือมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่บูธแต่ละบูธก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ดูเมียนะคะ ก็จะมีสังเกตว่าจะมี art toy ตัวเล็กๆอยู่นะคะ ก็ไม่เล็กมากนะคะ ขนาดประมาณแบบ สูงประมาณ 10 เซนนะคะ แล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็จะมีไซส์ 1,000% นะคะ ก็สูงไปเลยนะคะ แต่ตัวไซส์ใหญ่สำหรับงานนี้เท่าที่คุยเนี่ย เท่าที่คุยกับ creator นะคะ เขาบอกว่าไซส์ใหญ่ที่เป็น 1,000% ขายดีกว่าไซส์เล็กนะคะ ในปัจจุบัน ไซส์ใหญ่ 1,000% นี่ก็ราคาหลักหมื่นขึ้นนะคะ ยกเว้นตัวที่เป็น soft toy นะคะ นี่ อันนี้เราก็ชอบนะคะ ของเขาน่ารักมากเนี่ย แฟนซีนะคะ มีพีนี่นะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบตัวไหน ส่วนใหญ่ก็ต้องสุ่ม แต่ตัวที่อยู่ในตู้จะไม่ได้สุ่มนะคะ นี่ตัวนี้ราคา 3,760 นะคะ 3,700 3,200 นะคะ น่ารักมาก เหมาะกับการซื้อไปเก็บนะคะ เป็นเรซินเนาะ ก็จะเอาไปเก็บน่ารักน่ารักเขาทุกแต่ละตัวจะมี story นะคะ และที่นี่คือบูธของ Upset Duck ค่ะ ทั้งงานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีเป็ดอยู่บูธเดียวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า น่ารักไหม น่ารักเนาะ เป็ดที่หงุดหงิดนะ เป็นเป็ดขี้โมโหนะคะ แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปได้ค่ะ ขอสักนิดนึงนะคะ น่ารักมาก ต้องบอกว่าตัวเนี้ยรอบที่แล้วที่งาน Wonder Fest นะที่ Knot มาเราก็ได้ไป 2 ตัว นะคะ เป็นคอลเลกชันที่มีหมวกสีฟ้าค่ะ แล้วก็รอบที่เราไปที่งาน ของ Loft เนาะ Art Toy Fest ที่ไอคอนสยามเมื่อเดือนตุลา ตอนที่เราไปออกบูธเปิดตัว Art Toy ของเราเองค่ะ เราก็ได้คอลเลกชันนี้มายก box เลยนะคะ คอลเลกชันที่มีดอกไม้สีแดงสีส้มเนี่ยแหละค่ะ แต่อันนี้คอลเลกชันนี้เรายังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ชอบตัวนี้นะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะคะในงานเนาะ จะสังเกตว่า Upset Duck จริงๆ ก็คือจะเป็นตัวที่เหมือนกันหมดแล้วเปลี่ยนแค่เครื่องแต่งตัวนะคะ นี่ตัวนี้เราชอบความเป็นผึ้งของเขานะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Flower Thief Duck นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ขโมยเกสรผึ้งนั่นเอง ก็คือ ผึ้งค่ะ เกสรดอกไม้นะไม่ใช่เกสรผึ้งค่ะ น่ารักมาก เป็นความงุบงิบ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีเรื่องราวมี story นะคะ ซึ่งทุกบูธก็จะมี Limited Edition มี Special Design สำหรับงานนี้ในประเทศไทยนะคะ ก็คือถ้าพลาดไม่ได้มางานนี้ก็จะไม่ได้นะคะ ไปซื้อที่อื่นอาจจะเป็นรับหิ้วไป นี่คือบูธของ เขาเรียกว่า Money Tree นะคะ เป็นของมงคลเป็น Art Toy สำหรับสายมูโดยเฉพาะ สังเกตว่าไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยนะคะ เป็น Shake Money Tree นะคะ นี่ น่ารักไหม เนาะเราได้มาหนึ่งต้นในคอลเลกชันนี้นะคะ ไปดูท้ายคลิปได้หรือถ้าอยากเห็นตัวจริงๆของเขาเลยเนี่ย อาจจะดูในคลิปที่จะทำ unbox แบบ full ให้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่ายังมีอะไรอีกบ้างนะคะในงานนี้ สังเกตว่าตรงนี้ค่ะจะโซนที่เป็นผลิตมาเป็น mass นะ ราคาก็จะไม่ได้แพงมาก นี่คือน้องเสือนะคะ ชีวิตยืนยาวเสือมงคลต่างๆ แล้วก็เป็นกล่องจุ่มเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่ารักมาก ถ้าใครสังเกตตัวนี้หน้าตามีความรู้สึกคล้ายตุ๊กตาบลายค่ะ นี่คือบูธ Kimmon ค่ะ สังเกตนะคะ ตอนที่เราถ่ายคลิปเนี่ยเขาเหลือ 5 ตัว ตัวนี้เป็น Limited Edition สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะนะคะสำหรับงานนี้โดยเฉพาะค่ะ ที่พุงของน้องมีเขียนคำว่า Thailand ไว้ค่ะ แล้วด้านตัวโซนที่เป็นบูธเล็กๆเนี่ยค่ะ ตัวโซนบูธ T นะคะ เป็น T 1 2 3 4 5เนี่ยค่ะ จะเป็นผลงานของ creator นะคะ จากประเทศต่างๆ มีทั้งไทย จีน เกาหลีนะคะ ไต้หวันนะ แล้ว creator ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีนะคะ สามารถนั่งคุยกันได้ และเราก็ฝากผลงานของเราที่ collaboration กับ Dan Design Studio ค่ะ ก็คือคุณ Anatoy เนี่ย อยู่ที่บูธของคุณ Anatoy ด้วยนะคะ อยู่ที่บูธ T5 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราเอาอะไรไปโชว์บ้างนะคะ นี่แต่ละตัวพวกนี้คือเป็นตุ๊กตาที่เก็บนะคะ เป็น collectible จริงๆ ก็คือของสะสมนั่นเองค่ะ เล่นก็ได้สะสมก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้แอบไปถามเขานะคะว่าอยากได้ตัวที่เป็นตุ๊กตาของเขาที่เขาวางอยู่เขาบอกว่า it's a sample นะคะ เป็นตัวอย่างนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง character design ที่ชอบนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบูธของคนจีนนะคะ ดีไซเนอร์ชาวจีน ค่ะ สังเกตหนึ่งบูธก็จะมีผลงานหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กันนะคะ แล้วแต่สตูดิโอนั้น ๆทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเอาผลงานของตัวเองมาแสดงแล้วก็ขายด้วยนะคะ เรามาเห็นของเรากันบ้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไทยดีไซเนอร์นะคะ น้องเกวนวาลินดีไซน์ ก็คือ Apple Newton Apple แล้วก็น้องตัวเขียวก็คือ Wallflower นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเป็น Sleepy Sun นะคะ น้อง Sleepy Sun เนี่ยเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะ เป็น collaboration ก็จริงนะคะ กับคุณแดนดีไซน์กับคุณคิมนะคะ Anatoy ก็จริงแต่เรามีเนื่องจากมันมีข้อจำกัดในการขายอยู่นิดนึงนะคะอันนี้เป็นผลงานที่คุณคิมเอามานะคะ เราลงไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือของ Knot ได้ one and only เลยนี่คือตัวที่เขาขายนะคะในงานก็คือเป็น super gloss นะคะ จะเงาแบบนี้เลย แต่ Knot อะชอบแบบที่เป็น matte นะคะ ก็เลยขอให้เขาทำที่เป็น matte มาให้นะคะ เป็นตัวเมื่อกี้เป็น Bobby Star หรือเรียกว่า The Cafe Bobby นะคะทำมาในแบบเป็นรูปแบบของ matte นะคะ เป็นด้านทั้งตัวนั่นเอง คุณคิมใจดีทำให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ Trips in My Memory นะคะ แล้วจะพาไปชมงาน toy กันเรื่อยๆค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยมีหนึ่งอันถูกปะที่ได้ Kimmon 400
ไม่ค่ะไว้ให้มีสามอัน
โอเค งั้น
มีอยู่คนหนึ่งได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว โอเค เราลองดูนะคะ เราอยากได้อันนี้สีส้มแล้ว ถ้าไม่ได้เราจะแกะไปเรื่อยๆโอเค thank you แกะ อืมไม่ได้อ่ะ ได้ตัวนี้ แต่ก็น่ารักนะ So this one เป็นตัวที่อยู่ข้างบนเลย สวยค่ะ ได้ตัวนี้ชื่ออะไรก่อน อ่านไม่ออกค่ะ เป็นตัวนี้เขาชื่อตัวอะไรเอ่ย
是梦者，
ชื่อม่งเจ๋อ
是梦者。
โอเค นั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ อ่านไม่ออก แต่ของแกะข้างในเลยนะ เออโอเค ไม่ได้ ลุ้นแพนด้าดีกว่า
ถอยได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ เราอยากได้ตัวนี้นะ
อันนี้หรอ
เป็นคีริงนะคะ
จะได้ต้อง ปล่อยคือตัวได้หมด ยกเว้นคือกล้วยลิง สาธุ ถ้าได้กล้วยลิงเลิกปลูก
ไม่อ่ะ โอเค เขาบอกเขาโอเคนะ ได้ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
单曲小狗
ก็บี
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นลูกหมาเขาบอก
ลูกหมาเหรอ
ใช่
เป็นหมานะคะ
เป็นหมาค่ะพี่
อ๋อเธอ ก็คือตัวนี้
ใช่
ใช่ไหม
นี่ตัวหน้ากล่องใช่
ตัวหน้ากล่องอุ้ยได้ตัวหน้ากล่องทั้งคู่เลยอ่ะ อยากได้แพนด้ามาคุณแกะต่อไหมคะ ไม่ โอเค เราไม่ให้งบในการซื้อต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่เขาบอกว่าอันนี้นะคะ อีก มาจากเซินเจิ้น นี่ค่ะ อันไหนนะคะ จะได้ตัวไหน ซื้อมา380 บาทเนาะตัวนี้ซื้อที่นี่นะ380 บาท ได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อ่ะเดินกลับไปเอาอีกกล่องไหมคะ ตกลงมันตัวไหนอ่ะเขามีสองตัวมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น มาดูกันค่ะ จริงๆก็คือ สีชมพู เขาชื่อ อามิโตฟุนะคะ อามิโตฟุ บูชาแล้วจะดีนะคะ มาดูกันว่าได้อะไร Want this one but the small one. อ้าวสิ thanks เขามีที่ให้แกะค่ะ ลุ้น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 มีสิทธิ์ Yes. ได้อันที่อยากได้ค่ะโซลาคี
ให้อะไรคะ
แกะให้ดูเลย เอา Open it up. ไม่ใช่ ไม่ตรงกับรูปอ่ะ It's not match with the picture. It is, right? Oh yeah, because it's have this one.
And this one can move much.
Oh yeah, you move this one up. อันนี้เลื่อนได้เป็นต้นเงินต้นทองนะคะ ต้นนี้เขาบอกว่า wish you always be rich รวยร่ำรวยเฮงเฮงมหาศาลนะคะ ตกมาเป็นเงินทอง